วันนี้เฉลยแล้วว่าทุกอย่างการประชุมสมชจบหมดแล้ว ยิง ยิงอย่างเดียวอืมการมีนายพลเยอะๆก็เป็นเรื่องดีนะสภาความมั่นคงแห่งแห่งชาติได้แก้ไขแล้วก็เพิ่มกฎการปะทะเพิ่มขึ้น หากมีการใช้ พี เอส แอล ศูนย์สาม หรือแม้กระทั่ง เอส เค วัน กฎการปะทะที่อ้างจากกฎ ยู เอ็น นะครับบอกให้ไปทำลายศูนย์บัญชาการหรือ จี จี ตรงนั้นได้ทันทีนั่นหมายถึงว่า นะครับพนมเปญไม่เหลือแล้วไม่ใช่พนมเปญไม่เหลืออย่างเดียวนะครับจังหวัดกันดารทั้งจังหวัดจะหายเกลี้ยงเลยแต่แต่การรบคราวนี้เนี่ย มาถึงจุดสุดท้ายแล้ว วันนี้กองทัพประกาศแล้วว่ากูจะเดินหน้าเก็บทุ่นระเบิดต่อ กูไม่สนมึงแล้วกูไม่รอมึงแล้วกูเก็บเลยเก็บไปเก็บมาเอ้า เราเก็บมาถึงปราสาทตาควายได้ยังไงเนี่ยพวกเรา <laughs> เอาไหนๆมาถึงแล้วก็ยิงแม่งเลยแต่จะรอทำเหี้ยอะไรล่ะ จริงไหมครับ เราใช้ยุทธวิธีนี้ไงเก็บระเบิดไปเรื่อยๆเราก็อ้างเก็บระเบิดไปเรื่อยๆไอ้ทหารเขมรก็นั่งมองเราเอ๊ะมันมาเก็บอะไรระเบิดทุนระเบิดทุกวันเลยวะเนี่ยทำไมทำทำไมทหารเสียมนี่มันขยันเนี่ย ดูไปดูมาส่องกล้องส่องดู ไอ้ผู้บังคับหมวดตบเลยเพี้ยกล้องหล่นทันทีบอกมึงทำอะไรผมส่องกล้องดูคนครับดูทหารเสียมครับ มึงไม่ต้องส่องกล้องมึงนั่งดูตรงนี้ก็เห็น มึงเห็นมันทำอะไรผมว่ามันมาเก็บกู้ครับเก็บระเบิดที่เราฝังไว้ครับ เออแล้วมึงดูจำนวนกันสังเกตดีๆทำไมจำนวนมันเพิ่มทุกวันวะ ก็นั่นนะที่ผมส่องดูนี่ตอนแรกก็เห็นคนถือปืนอยู่หกเจ็ดคน แต่ละวันแต่ละวันมันเพิ่มยกกำลังขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้มันถือว่าเป็นกองร้อยแล้วครับแล้วมึงคิดว่ามันจะทำอะไร ก็คงจะคุ้มกันแหละครับบอกก็โง่อย่างนี้ไงเย็ดแม่แดกหมายังเสือโง่อีกมันจะขึ้นมาปราสาทเรา สรุปแล้วเราก็จะเราก็ใช้ข้ออ้างในการเก็บกู้วัตถุระเบิดเก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอะไรถึงปราสาทเสร็จไปพวกเรายิงแม่งเลยเราถึงแล้ว <laughs> จริงไหมครับ และที่สำคัญที่สุดนะผมจะบอกให้นะ คราวนี้ตาเมือนธมแม่งเดือดเหมือนเดิมบิ๊กเล็ก วันนี้เฉลยแล้วว่าทุกอย่างการประชุมสมชจบหมดแล้ว ยิง ยิงอย่างเดียวแล้วเงื่อนไขการยิงมีสามแบบ กูก็งงว่าจะยิงทำเหี้ยไอ้สามแบบ แบบแรกถ้ามันใช้ปืนคอยิงเข้ามาเราใช้กฎการปะทะ ยุทธแรกก็คือยุทธการใช้อาวุธเสมอกัน แต่ผมบอกคราวนี้เนี่ยนะ มันใช้ปืนใหญ่ระดมยิง เราก็เตรียมปืนใหญ่อัตราจรของเราไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ กระบอกล้อมมันอยู่หลังจากที่มีการแก้วันนี้ที่สมชเขามีการแก้กฎการปะทะแล้วเพิ่มกฎการปะทะเข้าไปใหม่ ผมฟังแล้วรู้สึกว่าอืมการมีนายพลเยอะๆก็เป็นเรื่องดีนะ วันนี้ คณะสภาความมั่นคงแห่งแห่งชาติได้แก้ไขแล้วก็เพิ่มกฎการปะทะเพิ่มขึ้น เริ่มแรกกฎข้อที่หนึ่งคือการที่เขมรใช้อาวุธอะไรยิงเรามาก็ใส่ตรงนั้น เอฟ สิบหก ยังไม่ขึ้นนะยิงกันเฉยๆถ้าปืนใหญ่ซัดมาแล้วก็ซัดมันด้วยปืนใหญ่ สองถ้ามีการใช้จรวดอ่านี่กฎการปะทะข้อที่สองนะถ้ามีการใช้จรวดเช่นกรณีของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อันนั้นน่ะ เครื่องบินรบจะขึ้น แล้วทำลายตามแนวต่างๆที่เป็นที่ตั้งของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มีเครื่องหมายวงเล็บครับพี่น้อง โอ้โหเครื่องหมายวงเล็บนี่กูสะใจมากเลย หากตรวจพบว่าเครื่องยิงจรวดใดที่เอามายิงข้ามใส่เข้ามาประเทศไทย นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่ามีการยิงเข้ามาใส่ประเทศไทยแล้วนำเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ขับหลบหนีไปในชุมชนใดๆก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นการปฏิบัติการ นะครับเป็นการใช้อาวุธสงครามขนาดใหญ่ยิงทำลายประเทศไทย เครื่องบินรบมีสิทธิ์ที่จะนะครับเปิดหน้าปฏิบัติการรบลงไปจุดนั้นได้นั่นหมายความว่า เหมือนปีห้าสี่ไงครับ เหมือนหมายความว่าไงถ้ามึงไปจอดในบ้านใครบ้านหลังนั้นโดนถ้ามึงไปจอดกลางตลาดสดคนเดินพลุกพล่านมึงก็โดน ถ้ามึงไปจอดในวัดพระเณรเรียบร้อยสวดให้ตัวเองได้เลย นะครับ แล้วกฎต่อไป นะครับกฎข้อที่สามถ้ามีการยิงจรวดติดหัวรบที่สามารถ บังคับทิศทางได้ นั่นก็คือ พี เอส แอล ศูนย์สาม หรือ เอส เค วัน อะไรนั่นนะฮะถ้ายิงตรงนั้นมา ไม่ว่าจะยิงจากจุดใดก็แล้วแต่หรือถ้ามีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีการใช้เครื่องยิงจรวด พี เอส แอล ศูนย์สาม หรือ เอส เค วัน ไม่ว่าจะจอดอยู่ตรงไหนถือว่าเป็นการประกาศสงครามเต็มรูปแบบ เครื่องบินรบสามารถไปทำลายได้ไม่ว่ามึงจะจอดอยู่ที่กรุงพนมเปญหรือว่ามึงจะไปจอดอยู่ข้างๆวังไอ้สีหมุนีวังสีหมุนีก็ไม่เหลือ นี่คือการแก้กฎการปะทะทั้งหมด จบครับ แล้วการแก้กฎการปะทะครั้งนี้ไม่ใช่เราทะลึ่งเขียนกันเอาเอง ประเทศไทยเนี่ยแม่งมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ไปละเมิดชาวบ้านก่อน ประเทศไทยวันนี้สมชไปอ้างนะครับอ้างกฎการปะทะจาก ยู เอ็น มาเลยนะครับว่าการป้องกัน การพยายามป้องกัน การเตือนภัย วันนี้สมชออกมาทั้งหมดสี่กฎห้ากฎทั้งหมดห้าข้อ นั่นหมายถึงข้อสุดท้ายถ้าเขมรลั่น พี เอส แอล มาหรือ เอส เค วัน ขึ้นมา หมายถึงพนมเปญไม่เหลือครับและผมจะบอกให้ กฎปะทะข้อสุดท้ายบอกว่า หากมีการใช้ P ฟังดีๆนะ พี่คุรุมะวันดีนะครับนะฮะ หากมีการใช้ พี เอส แอล ศูนย์สาม หรือแม้กระทั่ง เอส เค วัน นั่นนะครับ กฎการปะทะที่อ้างจากกฎ ยู เอ็น นะครับบอกให้ไปทำลายศูนย์บัญชาการหรือ จี จี ตรงนั้นได้ทันทีนั่นหมายถึงว่า นะครับพนมเปญไม่เหลือแล้วไม่ใช่พนมเปญไม่เหลืออย่างเดียวนะครับจังหวัดกันดารทั้งจังหวัดจะหายเกลี้ยงเลย พิลิคาโดจริงครับป๋าใช่ นี่วันนี้เขาประกาศกันแล้ว แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเวียดไอ้ไม่ใช่เวียดนะแสดงว่าเขมรวันนี้แม่งคิดแล้วคิดอีกเลยนะตอนเนี้ย ก็ผมบอกไงถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้ถ้าไม่ยิงกันนะ สิ้นเดือนนี้ถ้าไม่ยิงกันจะไม่มีการยิง จนกระทั่งไปถึงสิ้นปีนู่นนะ อีกก็ไม่กี่วันนะ ถ้าเขมรยังไงก็ต้องเอาเราครับเพราะวันนี้เขมรไม่มีเงินแล้ว ธนาคารเจ๊งกันกาวลูดนอนแบงค์เตรียมถอนกำลังออกจีนถอนลงไอจีนถอนไอไอฐานการผลิตออก ชิบหายแล้ว แล้ววันนี้คลองฟูนันเตโชก็แห้งเหมือนกับขุดหลุมศพไว้กบพวกเดียวกันเอง แล้วทำยังไงล่ะ เอาทองคำของตัวเองห้าสิบสี่ตันไปฝากไว้จีน แล้วหวังว่าจะกู้เงินกับจีนได้ปรากฏว่าจีนไม่ปล่อยให้กู้หนีวิ่งไปกู้ธนาคารกลางธนาคารกลางแม่งไม่ให้กู้ วันนี้เขมรไม่มีเงินแล้วนะครับ เขมรไม่มีเงินแล้ว มีสุดท้ายอย่างเดียวเลยคือนะครับทหารเขมรจะถูกไอ้ฮุนเซนหลอกว่าใครไปยึดได้ที่ไหนของเสียมมึงไปปักไว้ที่นั่น มึงจะเป็นเจ้าของ คือให้สิทธิ์เขมรและไอ้พวกนี้มันไม่ได้เรียนหนังสือมา ส่วนน้อยที่จะได้เรียนมาจริงๆอ่ะแล้วส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะครับก็หมายความว่าไม่อยากจะรบ ที่ดูดู ยกเว้นพวกนะฮะพวกเพิ่งลงจากหลังควายแล้วมานั่งรถถังไอ้พวกนั้นไม่รู้เรื่อง นี่คือความซวยจริงๆแล้วอีกเดือนเศษๆพี่น้องครับแล้วเหลืออีกเดือนเศษๆอีกประมาณสี่ห้าสิบวันเท่านั้นอันวาอิบราฮิมก็จะหลุดจากตำแหน่งประธานอาเซียนทีนี้อินโดทีนี้ฟิลิปปินส์ขึ้นมา พอฟิลิปปินส์ขึ้นมานะทีนี้มึงเอ้ย เขมรมึงรับยาวเลยนะเพราะว่าพอพ้นพอพ้นฟิลิปปินส์แล้วต่อไปก็อินโดนีเซีย พอหมดจากอินโดนีเซียก็จะเจอสิงคโปร์ โอ้โหมึงโดนไปอีกสามปีอะแล้วมึงคิดดูว่ามึงจะรอดปีที่ฟิลิปปินส์มาไหมถ้าประเทศไทยฉลาดนะกูบอกให้เลยเราต้องผลักดันให้ฟิลิปปินส์แม่งเป็นผู้นำอาเซียนในการปราบสแกมเมอร์ เราจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับแล้วคอยส่งอาวุธให้